มันเป็นเหมือนมีด มีด ใหญ่ๆมีดปังตอใหญ่ๆอ่ะเหมือนมีดหมอใหญ่ๆอะนะ
ครับ
มันก็ไปหยิบมีดตรงนั้นฟันท้ายทอยพ่อผม
อืม สวัสดีครับผม โอ๊ค วี พี ครับนี่ก็คือโบสถ์ที่เราได้สร้างไปแล้วต่อเติมไปแล้วอัปเดตภาพมาให้ดูกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถโอนเงินไปบริจาคสร้างโบสถ์ให้เสร็จได้ร่วมกันกับรายการผมได้ที่ช่องทางนี้เลขบัญชีนี้นะครับ หรือโทรไปสอบถามหลวงแดงเจ้าวาดก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุทุกท่านครับ สวัสดีครับผม โอ๊ค วี พี ครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ เอฟ ซี ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม โอ๊ค วี พี ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานเสริมความงามคลินิกเสริมความงามดอนเมืองณอลิสาคลินิก วันนี้ผมอยู่กับท่านรัชพล
ใช่ครับ
กลิ่นเกษรสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
โอ้เข้ามาที่นี่ที่ไรแอร์เย็น ท่านมาใช้บริการบ้างยัง
เย็นครับ ยังครับ
วันนี้มาใช้บริการนะใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยววันนี้ เอฟ ซี จะมาอีกเพียบเลยนะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใครบอกว่ามาจากรายการ โอ วี พี นะรับโปรเด็ดๆไปได้เลยนะครับสวัสดีน้องเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โอค่ะ
ต้องบอกเลยว่าผมมาเจอน้องเมย์เมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะผมก็กลับมาตลอดนะ
ค่ะ
น้องเมย์สวยขึ้นสวยขึ้นนะฮะแล้วก็อิ่มเอิบขึ้นทุกวันเลยฮะ
ท้องค่ะ
อันนี้ฉีดโบท็อกตัวไหนฮะเนี่ย
ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าตั้งครรภ์เนาะไม่สามารถทำได้ทำได้ก็แค่บำรุงทำทรีทเมนต์อะไรแบบนี้ค่ะเน้นแบบผ่อนคลาย
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ก็ ท่านมาก็ดี
ดีครับ
ก็ยินดีด้วยที่ตั้งครรภ์เพราะว่าจะได้ผลิตผลิตนามสกุลกลิ่นเกษรออกมาเยอะ
ใช่
เป็นลูกชายก็เป็นตำรวจคอยรับใช้ปกป้องประชาชนนะเอาวันนี้ รับอัปเดตล่าสุดเลยตั้งแต่วันนี้ถึงถึงถึงสิ้นปีใช่ไหม
ถึงสิ้นปีค่ะ
มีโปรอะไรถ้ามารายการมาจากรายการ โอ วี พี กับรายการเรวัต Official
ก็แน่นอนค่ะพิเศษเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าโปรตอนนี้ก็คือเราจัดยาวถึงสิ้นปีเป็นแบบโห combo set เลยค่ะ
ครับ
ก็ในเรื่องของหัตถการนะคะโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะคะหรือว่าลูกค้าอยากได้แบบจัดเต็มยกกระชับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันโปรโมชั่นมีทุกตัวเลยค่ะ
ครับ อ่า
ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าต้องการในแบบอยากดูแลแบบไหน ค่ะเบื้องต้นก็สามารถเข้ามา
ครับ
consult คุณหมอก่อนได้ค่ะแล้วก็ค่อยตัดสินใจทำค่ะ
ครับ อืมก็เพื่อนๆที่จะมานะครับติดต่อมาที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ทางเพจนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ข่าวมี
ค่ะ ค่ะ
TikTok มี YouTube ของตัวเองป่ะ
มีมีมีทุกช่องทางเลยตอนนี้ก็
อ่า YouTube ชื่อช่องอะไร
เอ่อ YouTube เป็นนาลิสาคลินิกค่ะ
ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพจด้วย
มีเพจค่ะเพจ
ครับ
Facebook ก็นาลิสาคลินิกเหมือนกันค่ะ
แล้วมี TikTok ที่ลุงท่านเรวัชจะมาไลฟ์สดบ้างไหม
มีค่ะมีค่ะก็นาลิสาคลินิกค่ะชื่อเดียวกันหมดเลย
อ่าที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย
search ณอลิสาคลินิกค่ะก็
ในทุกแพลตฟอร์ม
ใช่
ใช้ชื่อณอลิสาคลินิกเลยนะครับ
ค่ะ มาได้ทุกช่องทางสามารถสอบถามได้ทั้งหมดเลย
ครับบอกว่ามาจากรายการ พี่โอ๊คกับพี่โอ๊ตกับสารวัตรโอ๊ตได้นะครับ
พี่โอ๊ค ได้อันนี้ก็จะมีในส่วนของ gift voucher ของของคุณพ่อที่เซ็นลายเซ็นไว้แจกให้ด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวทิปเมนต์
ครับ ครับ ครับ
นะคะให้ลูกค้าด้วยค่ะ
อืมแล้วบอกท่านผู้ชมนะครับถ้าวันไหนมาถ้าวันไหนคอยติดตามเพจน้องเมย์ไว้เนี่ย
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าท่านเรวัชพบ เอฟ ซี วันไหนจะมีการประชาสัมพันธ์บอกอยู่เรื่อยๆนะว่าอย่างวันนี้วันที่สิบสองเนี่ยก็มีท่านเรวัชมาพบ
ใช่ ค่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ก็มารอเต็มเลยนะครับ กดติดตามเพจไว้แล้วก็ ถ้ามาแล้วชอบโปรโมชั่นไหนก็ใช้บริการโปรโมชั่นนั้นเลยนะครับ รับรองของท่านเรวัชการันตีด้วยตัวเอง ว่าท่านจะต้องมอบสิ่งดีสุดไม่หลอกลวงคน
ค่ะ
มันได้บุญได้กุศลใช่ไหมฮะเราจะไม่โกงไม่โกงกันท่านเรวัชจะย้ำเสมอว่าเราจะไม่หลอกกัน
ค่ะ
อะไรดีคือดีไม่ดีคือดีจะไม่มีการผสมน้ำเกลือ
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ
ให้ตัวยาก็ให้ตัวยานะครับเอาวันนี้ขอบคุณณอลิสาคลินิกน้องเมย์ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับ บ๊ายบาย วันนี้ ท่านรัชพลกลับมาอีกครั้งหนึ่งต้องขอขอบคุณมากที่กลับมาเพราะว่า เอ่อตอนนี้คดีของคุณพ่อขออนุญาตพูดถึงนะฮะ ได้สรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มีการตัดสินเรียบร้อยแล้วสามารถพูดได้อย่างเต็มร้อย
ครับ ได้ได้ครับศาลตัดสินเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ จริงๆแล้วคดีนี้ย้อนความไปนิดนึงนะฮะเผื่อท่านผู้ชมยังไม่ทราบนะครับเอ่อเรื่องมันเกิดยังไงฮะเดี๋ยวก่อนจะสรุปเรื่องวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
เรื่องวันนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
คือเอาเอาสั้นๆเลยเนาะ
อ่าย้อนความไปหน่อยหนึ่ง
เรื่องก็คือว่าพ่อเนี่ย เขาหย่ากับแม่ผมเนาะแล้วเขาก็ไปมีภรรยาใหม่
ครับ
<coughs> พอไปมีภรรยาใหม่เนี่ย ภรรยาคนเนี้ย เขาก็มีหลาน หลานที่ว่าวางยาฆ่าพ่อผมเนี่ย
ครับ
ชื่อนางสาวรสลินฉันตระกูล
ตกลงเป็นหลานแล้วเหรอฮะ
เป็นหลานของแฟนใหม่พ่อ
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้ฮะ ท่านผู้ชมก็เพิ่งทราบนะเนี่ยผมนึกว่าเป็น
ใช่ครับ ไม่ไม่ใช่หลานแม่ผมนะ
อ่าเป็นหลานแฟนใหม่พ่อ
หลานแฟนใหม่พ่อ
อ่า
เขาได้ยืมเงินพ่อผมไปเนี่ยเพื่อปล่อยกู้
ครับ
ครั้งคราวก็คือยืมที่สองหมื่นสี่หมื่นพ่อก็จะไปกู้สหกรณ์มาให้ห
ครับ ครับ
รือกดบัตรเครดิตมาให้ <coughs> เขาก็ไปปล่อยกู้กินดอก จนยอดมันสะสมมาเรื่อยๆมันที่ในข่าวออกเนี่ยมันคือเขาไปทวงวันนั้นแค่สี่หมื่น
ครับ
แต่อันจริงอ่ะยืมพ่อไปเนี่ยหลายแสน
อื
<coughs> หลายแสน
ม
ผมไปดูในบัญชีที่พ่อเขาจดพ่อจะเป็นคนละเอียดเหมือนท่านเรวัชจะจดบันทึกทุกอย่าง
ครับ
ก็ไปดูสมุดบัญชี ก็ต้นเหตุน่าจะมาจากการทวงหนี้สี่หมื่น วันนั้นจะเอาแค่สี่หมื่น แล้วซึ่งผู้หญิงคนนี้ นัดพ่อว่า ให้ไปรับเงิน กับ พ่อของผู้หญิงที่บวชเป็นพระ และเป็นจุดเริ่มต้นของการวางยาคือที่นั่น
ครับ
แต่เป้าหมายของผู้หญิงคนนี้ ต้องการที่จะวางยาพ่อผมอยู่ละเพื่อที่จะนำทรัพย์สินรถ
อ่า ครับ
สร้อยคอทองคำปืนพระ
ครับ
เอาไปขายเพื่อใช้หนี้กับบริษัทที่เขาเคยติดหนี้และไปโกงมาแปดเก้าแสนกว่าบาทเนี่ยนะ
ครับ อืม
เพราะว่าอีกวันหนึ่งเขานัดไว้ว่าจะ เอาเงินมาใช้หนี้
ครับ
คือต้นเหตุของการฆ่าเลยนะ
วางแผนมาหมดแล้ว
วางแผนไว้หมดแล้ว
ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ไม่ใช่
อืม
คือวางแผนวางทุกอย่างไว้หมดแล้วเป็นขั้นเป็นตอนหมดแล้ว
ครับ
ว่า จะวางยาตรงนี้พอตายแล้วจะเอาศพไปทิ้งที่บ่อเกลอะ
ครับ
ขยะที่เขากระล่อน อำเภอบรรพตพิสัย
ครับ
แล้วก็จะเอารถเนี่ยไปขายที่ไหน
ครับ
จะเอาทองไปขายที่ไหน จะแปลงสภาพเป็นเงินอย่างไร
ครับ
จะไปใช้ใครบ้าง
อืม
นี่คือที่อยู่ในรูปสำนวนคดีนะ
อ๋อทีนี้ท่านผู้ชมครับ ที่เราฟังรอบแรกนะที่ผมมาสัมภาษณ์ท่านรัชพลเนี่ย ที่สื่อออก เราเข้าใจว่าอาจารย์ดำรงอ่ะ ไปติดนักร้องกลางคืนนะครับขออนุญาตใช้คำนี้แล้วก็ถูกนักร้องเนี่ยยืมเงินหลอกเงินแล้วสุดท้ายพออาจารย์ดำรงเนี่ยไปทวงเงินแล้วก็นักร้องก็เลย โมโหแบบเขาเรียกเหตุการณ์ซึ่งหน้าเขาโทรตามเพื่อนชายมาฆ่า แต่พอสรุปสำนวนอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยที่แท้ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ครับ
เขาวางแผนมาทั้งหมด
ใช่ครับ
เป็นเจตนาไตร่ตรอง แม้จะกระทั่งที่ทิ้งศพซ่อนศพถูกไหมฮะแม้แต่กระทั่งที่เผารถ
ถูกต้องครับ ถูกครับ ใช่
โอ้โหเป็นเป็น เป็นอะไรที่พลิกความคาดหมายนะฮะ
ใช่ครับคือมันผิดแผนตรงที่ว่าพ่อผมเนี่ยเขาเป็นคนแข็งแรงเนาะ
ตัวใหญ่
หลังจากที่ออกจากงานที่วัดมาเนี่ย <coughs> ที่ไปคุยกับ หลวงพ่อเขานะ
ครับ
ได้ถูกวางยาเรียบร้อยแล้วที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปก่อนนั้นนะ
ครับ
แล้วมาอ้วกที่ศาลาลม
ครับ
มาอ้วกที่ศาลาลมซึ่งอีผู้หญิงคนนี้มันคิดว่าพ่อผมตายแน่โดนแลนเนตไปเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งแลนเนตเนี่ยมันตอนนี้เป็นยาฆ่าแมลงที่ผิดกฎหมายนะ
ครับ
ถ้าผสมน้ำไปมันจะไม่มีสีมีกลิ่น
อืม
ก็ทานไปหมดแก้วแหละ
ครับ
ก็คิดว่าตายแน่จนอาเจียนไปชั่วโมงกว่าเนี่ย แล้วที่ว่าผมบอกว่ามีป้าตรงศาลาลมบอกว่าให้ไปหาหมอไหม อนามัยอยู่แค่นี้แล้วผู้หญิงตอบว่าไม่เป็นไร
ครับ
ที่มันตอบว่าไม่เป็นไรเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงโทรหาผู้ชายอีกคนนะซึ่งเป็นแฟนเขา
อ่า
อายุสิบเก้าปี
ผมผมผมเดานะเฮ้ยยาเอาไม่อยู่เว้ยต้องมาซ้ำถูกไหม
ถูก
ต้องมาซ้ำด้วยการลงมือ
ถูก
เพราะว่ายาเฮ้ยนึกว่าจะจบที่ยาปรากฏว่าอาเจียนออกแล้วหายหายยังดีขึ้นเออเลยต้อง
ถูก อันนี้ผมพูดเพราะว่ามันเป็นสำนวนในคดีแล้วขึ้นศาลไปแล้ว
ครับครับ แล้วจบไปแล้ว
จบไปแล้วครับตัดสินไปแล้ว
ครับ
คือศาลตัดสินจำคุกประหารชีวิต
ครับ
แต่ผู้ต้องหารับสารภาพเลยลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เป็นจำคุกตลอดชีวิต
ครับแล้วพอตามแฟนมาแล้วไงต่อท่าน
ก็พอผู้ชายขึ้นมาถึงพ่อผมนั่งเป็นรถแจ๊สเนาะ
ครับ
นั่งฝั่งคนนั่งผู้หญิงนั่งฝั่งคนขับไอ้ผู้ชายเปิดประตูมา <coughs> มันใช้มีดสมุไรหัวตัดพี่รู้จักไหมใช่ไหม
รู้จักครับรู้จัก
อาชีวะจะใช้กัน
ครับ
มีดสมุไรตัดปาดคอพ่อผม
โอ้โห
แต่ด้วยที่พ่อผมมาใส่สร้อยทองสี่บาท
ครับ
มันไม่ติดไง มันก็เลยไม่โดนเส้นเลือดใหญ่
ครับ
เพราะคนเราจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ตรงนี้
โอ้
มันกะให้โดนเส้นเลือดใหญ่แล้วทีเดียวร่วงเลย มันไปติดสร้อยพอติดสร้อยปุ๊บมันมาแค่ลูกกระเดื่องนี้
ครับ
มันก็เกิดบาดแผลพ่อผมก็เลยตื่น
ครับ
ตื่นจากการเพลียของการอาเจียนแหละ
อ่าตื่นจากอันนั้น
แต่ก็ยังมึนงงก็ต่อสู้ในรถ ต่อสู้ไปผู้ชายก็ฟันซ้ายฟันขวาฟันซ้ายพี่นึกภาพออกใช่ไหมพ่อผมนั่งนี้มันนั่งอยู่ตรงนี้ มันก็ฟันพ่อผมก็กันกันกัน
ครับ
อีผู้หญิงก็ขับรถไปเลย ไปจนถึงจุดทิ้งศพบ่อเกิดขยะที่เขาก็ล่อนนั่นแหละ จนฟันเละและพ่อผมไม่ไหวละเปิดประตูหนี มันฟันจนมีดสมุไรอะงอ แล้วพี่คิดดูดิ บาดแผลขนาดไหนนะ
อืม
<coughs> ฟันจนแขนข้างเนี้ยพ่อผมเนี่ย เกือบขาดเลยนะ
ขออนุญาตถามท่านนิดนึงครับไอ้ผู้ชายที่ที่มา ปาดเนี่ย เอาตรงนะครับการการใช้มีด <coughs> หรือของมีคมปาดคอเนี่ย ไม่ค่อยมีใครใช้กันในการทำคดีฆาตกรรมนะซะส่วนใหญ่นะครับการที่ใช้มีดปาดเนี่ยเอ๊ะมันมีแรงแค้นอะไรมาก่อนหน้านั้นเป็นแรงจูงใจป่ะเพราะว่าอยู่ดีผมกับท่านเนี่ยไม่เคยแค้นกันนะถ้ามีใครจ้างผมไปทำอะไรท่านผมก็อาจจะไปยิงแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีแต่การไปปาดเนี่ยมันแสดงถึงความแค้นนะท่าน
ถูก คือผม ผมวิเคราะห์นะ
ครับ
เท่าที่สอบสวนกันมาเนี่ยจนถึง ส่งฟ้องศาลเนี่ย
ครับ
ผู้ชายเนี่ยเสพยาเสพติดอาจจะเสพยาบ้าที่มันมีสารเมทเฟตามีนเยอะ
อืม ครับ ครับ คุ้มคลั่งหลอน
แล้วคลุ้มคลั่งมันคงไม่หลอนพี่แต่ใจมันกล้าพวกนี้
อ่า
มันก็ทำให้กระทำตรงนั้นลงไป
ด้วยด้วยฤทธิ์ยาด้วย
ด้วยฤทธิ์ยาด้วย แต่ถามว่า ผมว่ามันทำเกินไปนะ
โอ้โหครับ
กับพ่อผม เพราะ พอพ่อผมเปิดประตูตรง บ่อเกยขยะเนี่ยวิ่งหนีนะ
ครับ
มีดมันงอมันมีดมันใช้งานไม่ได้ละ
ครับ
พ่อผมอ่ะเขาเป็นคนพกมีดอยู่ข้างรถเพื่อที่ว่าเวลาเราอุบัติเหตุรถล่วงน้ำหรืออะไรช่างซึ่งผมมีประสบการณ์รถล่วงน้ำ
ครับ
พ่อก็จะรู้ เขาไปทุบกระจกทุบอะไรเงี้ย มันเป็นเหมือนมีด มีด ใหญ่ๆมีดปังตอใหญ่ๆอ่ะเหมือนมีดหมอใหญ่ๆอะนะ
ครับ
มันก็ไปหยิบมีดตรงนั้นฟันท้ายทอยพ่อผมปุ้ง
อือหือ
ล่วง พอล่วงเสร็จปุ๊บมันลากพ่อผมไปทิ้งที่โคนต้นกฐินที่ท่านเรวัตบอก
ครับ
พ่อก็ยังหายใจอยู่ สุดท้ายเลยพี่ที่ผมพีคสุดตอนขึ้นศาลนะ
ครับ
ช็อตสุดท้ายอ่ะ มันจะฟันพ่อผมพ่อผมเอาเท้ารับมีดเท้าพ่อผมขาดนะ
โอ้โห
ผมไปดูศพอ่ะ
โอ้โห
แล้วมันก็เอาศพพ่อผมทิ้งไว้ตรงนั้น
ครับ
พอขึ้นรถมาเนี่ย ไอ้ผู้ชายขึ้นรถมาไอ้ผู้หญิงถามว่าตายหรือยัง
อือ
นี่ผมไม่ได้พูดเองนะเป็นคำให้การของผู้ต้องหาให้ในชั้นศาล
ครับครับนี่สำนวนเลยนะ ครับ ครับ
มันก็ตอบว่าไอ้ผู้ชายตอบว่า ยังมีลมหายใจอยู่ ผู้หญิงบอกให้ไปซ้ำเอาให้ตาย
โอ้โห
แต่ผู้ชายมันไม่อยากฟันละ
ครับ
มันก็ ด้วยความที่มันเป็นเขาเนาะ
ครับ
ลูกหินลูกรังมันจะเยอะ มันเอาหินทุ่มใส่หน้าพ่อผมอะ
โอ้โหเฮ้ย
เละหมดเลยหน้าพ่อผม
อือหือ
ก็เอาง่ายๆผมไปรับศพพ่อผมรดน้ำศพไม่ได้อะ
ครับ
ต้องตัดเนื้อตรงนู้นมาแปะหน้าเนื้อตรงนี้มาแปะหน้าผมอะ
ต้องศัลยกรรมศพ
พ่อหน้าพ่อผมใช่ศัลยกรรมศพ
ต้องศัลยกรรมศพ อือหือมันโหดจริงๆนะ
ผู้ชายเนี่ยตอนที่ฆ่าพ่อผมเนี่ยอายุสิบเก้านะชื่ออดิศรขจรเกียรติสกุล
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยนางสาวรสลินฉันตกูลอายุยี่สิบแปดปีแต่ถ้านับตอนนี้ล่วงเลยมาเก้าปีผู้ชายน่าจะยี่สิบแปด
ครับ ครับ
ผู้หญิงน่าจะสามสิบหก
อืม ผมเข้าใจหัวอกท่านเรวัตนะที่ท่านบอกว่า จับมันได้ ไม่ต้องพาเข้าสอนอนะ ให้พาไปเซฟเฮาส์
คือ ถ้ามันไม่เกิดกับใครอ่ะ
ครับ
จะไม่รู้เลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันโหดขนาดไหนนะ
มีมีนะนักข่าวหลายสำนักนะไปสอบสอบผมนะที่ห้องนิติเวชที่
ครับ ครับ
มอนเรศวรเนาะ
ครับ
มาถามผมว่ารู้สึกยังไงพ่อโดนฆ่าผมแบบโอ้โห ใช้คำถามนี้กับผมคือน้องผมไล่ออกจากห้องนิติเวชเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันผมว่าเขาไม่น่าสมควรถามคำนั้นเนาะ
คือคือการการที่เราสูญเสียบุพการีมันเป็นเรื่องที่สะเทือนจิตใจนะครับ แต่ แต่อันเนี้ย คือถ้าเรายังไม่ได้ทราบรูปแบบของการฆ่านะเราก็เฉยๆใช่ไหม
เฉยๆ
โอเคคุณพ่อเราไปประสบอุบัติเหตุนั่นนู่นนี่เราก็จะเป็นไปตามเอ่อตามตามวัยตามอายุหรือตามตามวิถีชีวิตที่มันเกิดแก่เจ็บตายแต่พอมาทราบ พฤติกรรมของการลงมือเนี่ยโอ้โหมันรับไม่ได้จริง ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำซ้ำรอยซ้ำแล้วได้ขนาดนี้นะฮะ เหมือนเหมือนมันกด
มันทุกอย่างมันถูกวางแผนทั้งหมดแล้วพี่
ครับ
แต่แค่มันผิดแผนตรงที่ว่าวางยาแล้วไม่ตาย
ครับ
นั่นแหละ
อืมจริงๆคงจบที่ยาแล้ว
มันควรจบที่ยาแต่ถ้าจบที่ยาก็คงไม่เจอศพพ่อผมนะ
ครับ ก็ จบไปแล้วนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับท่านอีกครั้งด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> เขาก็รับ โทษไปละตามกฎหมาย
ก็รับโทษตามกระบวนการกฎหมาย
ครับและนี่ก็คือเรื่องที่ เอฟ ซี ถามมานะครับว่าอยากให้ผมตามคดีน้องชายท่านเรวัชหน่อยว่าเรื่องราวคดีนั้นไปถึงไหนแล้วแล้วบทสรุปเป็นยังไงนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านรัชพลมาเล่าให้ฟังอ่ะปัจจุบันนี้อัปเดตสถานการณ์นิดนึงครับปัจจุบันนี้ ขอลาทีละคำถามเลยท่านคำถามแรก เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะมากพี่โอ๊คครับสั่งเสื้อไป ยังไม่ได้เลยอ่ะตอบผ่านช่องผมเลยครับ
เสื้อเสื้อนี่อย่างที่ผมประกาศไปอ่ะมันเป็น pre-order
ครับ ครับ
เราเคยคุยกันรอบแล้วเนาะ
อ่ะผมผมทราบแต่ว่าเดี๋ยวให้ท่านท่านแจ้งเอฟ
อ่า ว่าเป็นเป็น
ซี
pre-order pre-order หมายความว่า มันต้องใช้กระบวนการระยะเวลาในการผลิต
ครับ
ซึ่งเราต้อง จ่ายเงินจองก่อน
ครับ
แต่ถ้า เอฟ ซี ที่เขาสั่งล็อตหนึ่ง สอง สามไปเนี่ยเขาจะรู้ว่า
อ่าใช้เวลารอนิดนึง
ใช้เวลารอพอได้ของไปเนี่ยซึ่งของมันเป็นเสื้อฮู้ด
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ทำตัวอื่นละเพราะผมไม่มีเวลา
ครับ
ที่จะมานั่งแพ็ค <laughs> มานั่งรับออเดอร์เนาะ
ครับ
ก็เสื้อฮู้ดเนี่ยมันเป็น pre-order แล้วก็ใช้ระยะเวลาผลิตเนี่ยสองเดือนก็สั่งตัดที่ต่างประเทศ
ครับ
สั่งตัดเสร็จเนี่ยเขาต้องผ่านกระบวนการเอาเสื้อเนี่ย ไปย้อมสารกันน้ำอีก
ครับ
แล้วก็มาทำกระบวนการซับในกันหนาวมันไม่ใช่เสื้อกันลม
ครับ ครับ
ถ้าใครได้ไปพี่ลองใส่แล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันจะอุ่น
ครับ
สวัสดีครับ
ก็ถึงบอกจริงๆกับผมอะไม่มีเวลาพิมพ์ตอบ เอฟ ซี ถามมาเยอะ
ผมก็ไม่ได้ตอบ
อืมคือการสั่งเสื้อเนี่ย pre-order หมายถึงว่า เรารับเงินจองมาก่อนนะครับก็พูดง่ายคุณโอนโอนเงินจองมาแล้วเราก็เอาเงินจองเนี่ยไปสั่งทีเดียวตามจำนวนเงินที่จองเพราะว่าท่านไม่ได้สต็อกของเพราะไม่มีเวลามานั่งขายตอนนี้ท่านก็ได้
ใช่
ขึ้นมาเป็นสารวัตรแล้วแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ซึ่งเดินทางราชการต่างจังหวัดบ่อยมากจะอยู่บ้านน้อยมากเลยผมก็จะได้คิวยากมาก
ก็ จะกลับมาแค่ ศุกร์เสาร์มาเก็บเสื้อผ้าสั่ง มาเก็บเสื้อผ้าตัวใหม่ชุดใหม่ชุดเก่าก็ส่งซักส่งรีดไป
เออ
แล้วก็เดินทางต่อ
ฉะนั้น เอฟ ซี นะครับไม่ต้องโกรธกันนะฮะพอท่านส่งเองคนเดียว ก็ทำเองคนเดียวไม่ได้มีลูกน้องหรือทีมงานส่งให้นะครับก็ ว่างเว้นจากราชการมาท่านก็จะมานั่งไล่แพ็คไล่ส่งให้เหมือนกับช่วงแรกที่เป็นเสื้อรอบแรกเสื้อโปโลนี่ใช่ไหม
โปร
เออนะครับก็อดทนรอนิดนึงของดีต้องรอนานๆนะครับเพราะว่า ผมเองก็ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ได้อ่านเพจเพราะว่าก็อยู่คนเดียวไม่มีทีมงานเหมือนกัน
ใช่
เอฟ ซี ก็ด่าไอ้โอ๊คเดี๋ยวนี้ดังแล้วยิงไม่อ่านเพจไม่อ่านอะไรเลยไม่อ่านคอมเมนต์คือเราไม่มีเวลาจับผมตื่นเช้ามาขับรถทานอาหารไปไหนก็แม่ไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เลย
คือเราเราทำช่องเนี่ยพี่
ครับ
เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ
ครับ
แต่เราทำเพื่อ ส่งข้อความสำหรับคนที่เขามีประสบการณ์
ครับ
ในการใช้ชีวิตและดำรงชีวิตเนาะอย่างผมก็ช่องท่านแล้วโดยตรง
ครับ ครับ
ท่านก็จะให้ความรู้ให้ความคิด ให้แง่คิดให้มุมมอง
ครับ
ให้วิธีการป้องกันตัวสำหรับผู้ที่จะก่อเหตุอาชญากรรม
ครับ
อะไรเงี้ย ซึ่ง อยากทำตรงนั้นเพื่อส่งสารไปให้กับ เอฟ ซี หรือว่าผู้ชม
ให้ความรู้เป็นวิทยาทาน
ให้ความรู้เป็นวิทยาทานดีกว่า
ให้กับตำรวจด้วยนะ
ใช่
ตำรวจมาดูท่านเรวัชก็จะได้ความรู้ในการทำงาน
ใช่
เอฟ ซี ก็รู้ในการระมัดระวังตัวระมัดระวังมิจฉาชีพนะฮะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ส่วนรายการผมนะครับต้องขอกราบขออภัยเพื่อนๆจริงคอมเมนต์บ่นเยอะมาก คุณโอคะทำไมโฆษณากว่าจะเข้ารายการได้ตั้ง ห้าหก นาที
อืม
ก็สปอนเซอร์เข้าก็ต้องต้องต้องเข้าใจนะเพราะว่าผมก็อยู่กับคุณแม่ รายได้จาก YouTube ก็ไม่ได้มากมายครับผมอยู่ได้ก็เพราะสปอนเซอร์สินค้าที่สนับสนุนรายการก็มีรายได้ตรงนี้เข้ามาแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยที่ผมนำเสนอไปเพื่อนๆซื้อไปใช้ก็จะได้สิ่งดีไปใช้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากดูก็เลื่อนไปได้ครับมันมีปุ่มเลื่อนแตะแล้วก็เลื่อนผ่านไปไปดูเนื้อหามันเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้อัปเดตลูกพี่หน่อยฮะออกทีวีทุกช่องเลยเจอ
ทุกช่องครับผมรับสาย ทุกวัน
โอ้ ติดต่อผ่านนี่ฮะท่านรัชพลได้นะครับสปอนเซอร์โฆษณาอะไรจะเข้าติดต่อมาได้นะ
อย่าว่าแต่สปอนเซอร์พี่
ครับ
เอฟ ซี โทรมาวันหนึ่งผมต้องรับไม่ต่ำกว่าสี่สิบสายนะ
ครับ
บางทีผมภารกิจอยู่เนี่ยสอบสอบสวนอยู่เงี้ย
ครับ
ผมผมขออนุญาตสอบก่อนนะครับ
ครับ
ขอเล่าสักห้านาทีได้ไหมบอกเดี๋ยวครับใจเย็น ขอผมสอบก่อนตรงนี้สำคัญกว่าเนาะเดี๋ยวผมโทรกลับ
เออเออ
ก็จะเป็นเงี้ยแล้วก็คุยกันแบบพี่น้อง
ก็ประชาชนเขามีเรื่องเดือดร้อนนะเขาเข้าใจเรา
บางทีก็มีครับมีมีมาขอความช่วยเหลือ ในกรณีที่เราช่วยได้นะพี่
ครับ
อ่านอย่างอย่างหนึ่งเคสเลยนะนะ
ครับ
ผมจะไม่พูดว่าสภ.ไหนแต่อยู่ที่เพชรบูรณ์
ครับ
ไปซื้อที่ดินแล้วโดนโกงมูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท
อือ
เงินก้อนสุดท้ายพี่หลังเข้าเลยอีกปีเดียวเขาปีสองปีเขาจะเกษียณเขาจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาทำสถานปฏิบัติธรรมเพื่ออยู่อย่างพอเพียงกับท่านเรวัต
ครับ
ซึ่งพอเขาซื้อที่ไปผ่านไประยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยเขาจะเข้าไปปลูกบ้านเตรียมรอการเกษียณ เข้าไม่ได้
ครับ
เป็นที่ของผู้มีอิทธิพลที่หนึ่ง
อ่าแต่เงินเราซื้อนะ
แต่เงินเราจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ผมก็เลยบอกเอ้าแล้วพี่แจ้งความหรือยังมันเป็นอย่างไรเขาบอกตำรวจลงบันทึกประจำเอ้ยลงบันทึกประจำวันไม่ได้มันเป็นการฉ้อโกง
ครับ
ผมก็เลยประสานทางร้อยเวรให้จนตอนเนี้ยส่งฟ้องศาลแล้ว เขาจะขึ้นศาลเดือนหน้าแล้ว
ครับ
เขามีโอกาสได้เงินคืนเพราะคนที่เอาเงินเขาไปเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลและมีเงิน
ครับ
แต่ถามว่าผมกลัวไหมผมไม่ได้กลัวนะ แต่ผมยินดีช่วย
ครับ มันก็ต้องมีตำรวจอย่างเงี้ยครับ
ก็ผมได้ท่านเรวัชเป็นแบบอย่าง
เจริญรอยตามท่าน
ผมก็ต้องอะไรที่ช่วยได้ไม่เกินกำลังผมก็ช่วย ก็ช่วยประสานงาน
ครับ
อ่าช่วยเรื่องเก็บข้อมูลพยานหลักฐานแล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวน
ครับ ยินดีด้วยนะฮะแต่เป็นเป็นแบบอย่างที่ดีเจริญรอยตามเพราะว่าตอนนี้ คนไทยประชาชนก็ต้องมองตรงว่า ตั้งกำแพงแอนตี้ตำรวจชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรตั้งด่านสายตรวจขอตรวจปัสสาวะหรืออะไรก็ตามถ้าตำรวจเรียกปุ๊บเนี่ย อารมณ์ของคนไทยชั่วโมงนี้ตั้งป้อมหรือว่ามึงคือศัตรูกูบางทีเขาเรียกอาจจะเรียกดีๆก็ได้นะฮะ
ใช่ใช่
ฉะนั้นพอเราตั้งป้อมไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความเกลียดชังขึ้นในสังคมฉะนั้นก็ มีโรงงานที่ผลิตตำรวจดีๆอยู่ก็มีผมก็พยายามจะนำเสนอนะครับตำรวจที่ดีทางช่องผม แล้วก็ สุดท้ายนี้อย่าลืมเข้าไปติดตาม เวลามีบรรยายให้ความรู้หรือการสอนต่างๆเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆในการใช้ชีวิตในการทำคดีเนี่ยทางช่องท่านรัชพลกลิ่นเกษรชื่อว่าท่านเรวัช กลิ่นเกษร Official ช่องนี้กดติดตามไปเลยนะครับส่วนเสื้อผ้าก็รอหน่อยเพราะสั่งจากต่างประเทศนะครับรับรองได้ทุกคนแน่นอนเพราะท่านส่งเอง แล้วก็อยู่คนเดียวนะครับสวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึงเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
อ่าเครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่นแล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
อ่ามันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน หมื่นสองพันแปดร้อย บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
วี ไอ พี เราจะติดให้ราคา หกพันแปดร้อย บาท
หกพันแปดร้อย บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหมฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
นะในบริเวณ
อ่าไม่เกินสองร้อยโล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกินสองร้อยโล
ไม่เกินสองร้อยโล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ โอ วี พี ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค เก้าสิบ ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มีสองแบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลอะทานแล้วแบบเออสดชื่นค่ะ
แล้วแบบสตรองฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุม เหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน
อ่าฮะ
อันเนี้ยเหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong สองแบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ID Line ของพี่บิลลี่เลย ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ID Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้นเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่